สวัสดีครับแอดมินและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับผมและครอบครัวของผมครับ ผมชื่อยุทธนะครับ ส่วนพ่อผมชื่อว่ายง พ่อของผมพื้นเพเป็นคนต่างจังหวัด แต่มาแต่งงานกับแม่ที่เป็นคนกรุงเทพ และตั้งแต่เล็กจนโต ผมจำได้ว่าแม่ไม่ค่อยอยากให้ไปบ้านปู่กับย่าสักเท่าไหร่นัก เมื่อมีธุระจำเป็นก็จะมีแต่พ่อที่เดินทางไปคนเดียว แม้แต่ตัวผมเองแม่ก็ไม่อยากให้ไปกับพ่อด้วย เรื่องนี้มันไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้พ่อกับแม่หรอกนะครับ ผมเห็นพ่อกับแม่เข้าใจกันดี ตอนที่ผมเป็นเด็ก ผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน ว่าทำไมแม่ถึงไม่ค่อยอยากไปบ้านปู่กับย่า และแม่มักจะให้พ่อใส่สร้อยพระทุกครั้ง ที่พ่อต้องเดินทางกลับไปหาปู่ย่า เมื่อเดินทางไป ตั้งแต่วันเดินทางจนถึงวันที่พ่อกลับมา แม่ก็จะหมกตัวอยู่แต่ในห้องพระ แม่สวดมนต์ไหว้พระอย่างจริงจังมาก และตักบาตรในทุกเช้า แถมยังยกปิ่นโตไปทำบุญที่วัดอีก เหมือนว่าแม่จะกลัวอะไรสักอย่าง แม่เป็นอย่างนี้เรื่อยมา จนกระทั่งผมอยู่ชั้นม.1 และผมก็ได้ถามแม่ถึงเรื่องนี้ แม่ ทำไมเราไม่กลับไปหาปู่กับย่าพร้อมๆกันล่ะ อย่าไปเลยลูก บ้านปู่น่ากลัว พอแม่ตอบผม ก็ทำให้ผมคิดถึงบรรยากาศที่บ้านของปู่กับย่า เพราะผมเคยเดินทางไปกับพ่อครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่อยู่ชั้นป.5 ตอนนั้นแม่ติดธุระต้องไปประชุมที่เชียงใหม่ ผมเลยไปกับพ่อเพราะอยากรู้ว่าทำไมแม่ถึงไม่ค่อยอยากกลับไปหาปู่กับย่า ผมนึกถึงบรรยากาศบ้านของปู่ย่าแล้ว ก็เห็นด้วยกับคำตอบของแม่ครับ เพราะบ้านของปู่กับย่านั้นบรรยากาศมันน่ากลัวจริงๆบ้านของปู่มีพื้นที่กว้างขวางเป็นสวนผลไม้ และบ้านก็หลังใหญ่เป็นบ้านไม้แบบสมัยเก่า ตัวไม้นั้นเก่ามากแล้ว นั่นยิ่งทำให้ตัวบ้านที่อยู่ในดงไม้ ยิ่งดูทะมึนน่ากลัวเข้าไปอีก บ้านของปู่ไม่มีพัดลมเลยสักตัว แต่ภายในบ้านและบริเวณนอกบ้านอากาศเย็นมาก เย็นจนผมขนลุกเลยทีเดียว ผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่มันไม่ปกติ ย่าดีใจมากที่เห็นผมในตอนนั้น ส่วนปู่ก็มีท่าทีดีใจเหมือนกัน แต่เพียงแค่แวบเดียว ปู่ก็กลับไปเป็นคนเคร่งขรึมเงียบเชียบเหมือนเดิม ปู่ของผมเป็นคนสมัยเก่าครับ พ่อบอกว่าเมื่อก่อนตอนสมัยหนุ่มๆนั้น ปู่เป็นคนน่ารัก ยิ้มแย้ม มีนิสัยร่าเริง แต่พอย่าคลอดลูก และไม่นานลูกก็ตายจากไปตั้งแต่ยังเป็นทารก ลูก3คนที่ตายไปตั้งแต่ยังแบเบาะนั้น ทำให้ปู่ต้องไปคุยกับทวด ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำสืบทอดกันมาของตระกูล และสิ่งที่ทำให้ลูกๆของปู่ตายไปทุกคน ก็เพราะปู่ไม่ยอมสืบทอดสิ่งนั้น และลูกๆทั้ง3คนที่ตายจากไป ก็คือพี่ๆของพ่อนั่นเองครับ ปู่อยากจะมีลูกอีก จึงยอมรับการสืบทอดต่อจากทวด และย่าก็คลอดลูกคนสุดท้อง ซึ่งก็คือพ่อนั่นเอง ปู่กับย่าอยากจะมีลูกเพิ่มอีก แต่ก็ไม่มีอีกเลย และปู่จะไม่ยอมให้พ่ออยู่กับปู่และย่าเลย เมื่อคลอดออกมาก็ส่งไปอยู่กับหลวงตาที่วัด ที่มีศักดิ์เป็นลุงของปู่ ทั้งปู่และย่าก็ไปดูแลพ่ออยู่เสมอ แต่ไม่ให้พ่อมาอยู่ด้วยที่บ้าน ผมเกิดสงสัยในสิ่งที่พ่อบอก เมื่อถามพ่อ พ่อก็บอกว่าปู่อยากให้พ่อไปอยู่ไกลๆ จากสิ่งที่ปู่รับมาจากทวด ผมยังจำได้ดีครับ ว่าตอนที่ไปบ้านปู่ในครั้งนั้น ผมได้ไปเดินเล่นที่หลังบ้าน และไปเจอกับกระทงใบตองที่ใส่ของกินไว้ มันเป็นกระทงเล็กๆ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะของที่ใส่ไว้เป็นของดิบทั้งนั้น มีทั้งไก่และหมูชิ้นเล็กๆที่ยังดิบอยู่ และไข่ไก่ดิบด้วย ผมสังเกตเห็นไข่ไก่เหมือนถูกอะไรกินไป จนเหลือแค่ไข่ขาวอยู่นิดหน่อย แต่เพราะความเป็นเด็กจึงไม่ได้สนใจอะไรมาก และได้เดินข้ามกระทงแถวนั้นไป พอตกกลางคืน ในตอนที่ผมกำลังนอนอยู่ และใกล้จะหลับแล้ว ผมรู้สึกเหมือนมีใครเดินเข้ามาในห้อง ผมพยายามจะลืมตามอง แต่ก็เหมือนเปลือกตามันหนักมาก และรู้สึกได้ว่ามีมือมาจับที่ปลายเท้า มือนั้นมันเย็นมากครับ ผมคิดว่าคงจะเป็นมือของพ่อหรือไม่ก็ปู่ แต่มือเย็นๆนั้น กลับบีบเท้าผมแรงขึ้นเรื่อยๆ จนผมแปลกใจ เพราะถ้าเป็นพ่อหรือปู่ คงไม่บีบจนเจ็บอย่างนั้น ผมตกใจมาก และรู้สึกง่วงมากด้วย ตาก็ลืมไม่ขึ้น แล้วสักพักผมก็ได้ยินเสียงปู่ตวาด บอกให้ใครบางคนออกไป และอย่ามายุ่งกับผม ผมรู้สึกได้ว่ามือที่บีบนั้นคลายออก แต่ยังไม่ปล่อยจากเท้าผม ถ้าไม่เลิกยุ่งกับหลานกู กูจะไม่เลี้ยงมึง ผมได้ยินแค่นั้น ก็รู้สึกว่ามือเย็นๆหลุดออกไปจากเท้าผม และผมก็ผล็อยหลับไปครับ พอตกเช้า ผมไปเล่าให้พ่อฟัง พ่อกับปู่ก็มองหน้ากันและบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ทั้งสองบอกว่าผมคงฝันไป พอผมอยู่ม.2 ย่าก็ได้จากพวกเราไป เราสามคนจึงจำเป็นต้องเดินทางไปร่วมงานศพย่าพร้อมกัน แม่นั้นไม่เต็มใจจะไปเลยครับ แต่เพราะเป็นงานศพย่าเลยจำใจต้องไป ตอนแรกแม่จะไม่พักที่บ้านของปู่แต่พ่อบอกว่ามันจะดูน่าเกลียด พ่อบอกกับแม่และผมว่ามีญาติญาติมางานศพย่าหลายคน และส่วนใหญ่ก็พักกันอยู่ที่บ้านปู่ทั้งนั้น พอแม่รู้อย่างนั้นก็รู้สึกโล่งใจและยอมพักที่บ้านของปู่ ในคืนแรกที่ผมกับพ่อและแม่นอนค้างที่บ้านปู่ ฝนได้ตกลงมาหนักมากและมีลมพัดแรง เสียงลมที่มากับฝนฟังดูน่าประหลาด มันเหมือนเสียงร้องโหยหวน ญาติหลายคนที่หันมองดูบรรยากาศรอบตัว ดูหวาดกลัว แล้วแม่ก็ดึงผมเข้าไปอยู่ใกล้ๆสักพักปู่ก็เดินออกไปทางหลังบ้าน ในตอนที่ทุกคนกำลังช่วยกันเก็บกวาดสิ่งของที่ลมพัดปลิว แม่ก็เข้าไปช่วยด้วยครับ ผมได้เดินไปที่หลังบ้าน และแอบมองผ่านรูข้างฝา ก็เห็นปู่นั่งพนมมืออยู่ที่ชานบ้านด้านหลัง ปู่นั่งหลับตาพนมมือและทำปากขมุบขมิบ สักพักผมก็เห็นควันดำก้อนหนึ่งพุ่งวูบมาที่ตรงหน้าปู่ และปู่ก็ลืมตาขึ้น ผมได้ยินปู่พูดกับควันดำๆนั้น และตบเข่าฉาดเหมือนโมโหอะไรสักอย่าง จากนั้นไม่นานฝนที่ตกกระหน่ำลงมาและลมที่พัดแรงก็เงียบลงในทันที ปู่ลุกขึ้นยืนและชี้นิ้วไปที่ควันดำๆนั้น แกพูดว่าถ้ายังไม่เชื่อฟังกันก็จะไม่เลี้ยงดูไม่สนใจแล้ว พอปู่หันหลังจะเดินกลับ กลุ่มควันนั้นก็วูบหายไปและบรรยากาศรอบๆตัวก็ดูสว่างสดใสขึ้น ในคืนนั้น พวกผมนอนหลับพักผ่อนกันโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เหมือนแม่ของผมจะนอนไม่ค่อยหลับครับ และพึมพำสวดมนต์อยู่ตลอด หลังจากที่เรื่องราวมันดูแปลกๆผมเลยถามพ่อตรงๆว่าปู่เป็นอะไร ปู่พูดกับใคร แม่ที่นั่งฟังอยู่ด้วยก็ถึงกับตาเหลือกในสิ่งที่ผมถาม แต่พ่อก็ยอมเล่าให้ฟังครับ พ่อเล่าว่าตระกูลของผมตั้งแต่สมัยทวดของทวดมาแล้วนั้น เป็นคนที่มีอาคมของขลังและเลี้ยงผีไว้ แต่ผีที่เลี้ยงไว้ เมื่อคนที่เลี้ยงดูมันตายไป มันก็จะไม่ไปไหน แต่จะไปอยู่กับลูกหลานของผู้ที่เลี้ยงดูมันต่อไป พ่อเล่าว่าในตอนที่ทวดของผม รับสืบทอดการเลี้ยงผีไว้นั้น จะมีผีอยู่2ตัว แต่เป็นผีที่นิสัยดีตัวหนึ่งและนิสัยไม่ดีตัวหนึ่ง เมื่อทวดแก่ตัวลงและรู้สึกว่าโลกได้เปลี่ยนไปมากแล้ว อีกทั้งไม่อยากให้ลูกหลานต้องมาสืบต่อในเรื่องนี้เพราะมันไม่ใช่เรื่องดีเลย ทวดจึงไม่อยากจะเลี้ยงผีอีกต่อไปและอยากให้มันไปผุดไปเกิดเสีย ผีตัวที่เชื่อฟังนั้นก็ยอมให้ทวดทำพิธีและยอมจากไป แต่อีกตัวมันยังไม่ยอมไป และคิดจะทำร้ายเจ้าของอีกถ้าไม่ยอมเลี้ยงดูมัน ทวดเห็นว่าปู่เองก็ไม่อยากสืบต่อเรื่องนี้ เลยพยายามต่อชะตาอายุตัวเองเพื่อที่จะอยู่ดูแลมัน ผีร้ายตัวนี้ได้ทำร้ายทวดจนต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมาน และยังทำร้ายลูกของปู่ทั้ง3คนให้ตายจากไปอีก ปู่เลยยอมรับเลี้ยงดูมันต่อ ทวดก็เลยได้จากไปอย่างสงบ และปู่ก็ได้มีลูกไว้สืบสกุล1คน นั่นก็คือพ่อของผมครับ ผมในตอนนั้น เมื่อได้รู้เรื่องราวก็รู้สึกหวาดกลัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็มีมากเหมือนกัน ผมได้ถามพ่อว่าทำไมปู่ถึงไม่จัดการขั้นเด็ดขาดกับผีตัวนั้น พ่อบอกว่าปู่ก็คิดหาวิธีการอยู่ และคงพอจะมีทางแต่ต้องรอให้ถึงเวลาเสียก่อน เมื่อเผาศพย่าแล้ว เราทั้ง3คนได้พักอยู่เป็นเพื่อนปู่หลายวัน และระยะนั้น ผมก็เห็นเปลือกไข่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน และเห็นปู่มีสีหน้าที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ในตอนใกล้ค่ำของวันหนึ่ง ผมได้แอบดูปู่สับไก่สดและหมูดิบเป็นชิ้นๆใส่ลงในกระทง และนำกระทงทั้งหมดใส่ลงในถาดใบใหญ่ แกหยิบไข่ไก่ใส่ลงในถาด2ฟอง จากนั้นก็เดินลงไปทางชานบ้านด้านหลัง ปู่วางกระทงไก่ดิบหมูดิบและไข่ไก่ไว้ตรงที่ผมเคยเห็น แล้วก็เดินขึ้นบ้านมา ผมได้ยืนแอบอยู่ข้างประตูหลังบ้าน ซึ่งปู่ก็ไม่เห็นผม แกเดินผ่านเข้าไปในบ้าน ผมเลยตั้งใจจะแอบดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกระทงและไข่ที่วางอยู่ ด้วยความอยากรู้ ผมเลยยืนแอบอยู่อย่างนั้นเงียบๆแล้วผมก็ต้องตกใจสุดขีดครับ ผมเห็นไข่ไก่ที่วางอยู่บนพื้นดิน จู่ๆมันก็แตกดังโพละ โดยที่ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นเลย และกระทงไก่ดิบหมูดิบก็เคลื่อนไปมาด้วย จนผมต้องเอามือปิดปากแทบไม่ทัน พอตั้งท่าจะวิ่งเข้าบ้าน เท้าก็ไปสะดุดเข้ากับประตูจนผมล้มกลิ้ง และรู้สึกได้ว่ามีลมพัดวูบเข้ามาตรงที่ผมล้มอยู่ ผมเห็นเงาดำๆที่อยู่ชานบ้าน และกลุ่มควันดำนั้นก็พุ่งเข้าใส่ผม จากนั้นผมก็สลบไปเพราะความตกใจกลัว พอรู้สึกตัวอีกครั้ง พ่อเล่าให้ฟังว่าปู่ได้อุ้มผมมาจากหลังบ้าน และบอกให้ผมอยู่แต่ในห้อง ให้ผมกับแม่สวดมนต์ไหว้พระและใส่สร้อยพระไว้ตลอดเวลา คืนนั้นเราทั้ง3คนถึงกับนอนไม่หลับกันเลยครับ เพราะบรรยากาศของบ้านมันวังเวงจนน่ากลัว มีลมพัดแรงอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ไม่มีเค้าว่าฝนจะตก และได้ยินเสียงปู่นั่งสวดคาถาด้วยภาษาแปลกๆดังมาจากทางหลังบ้าน พอรุ่งเช้า แม่ได้ชวนพวกเรากลับ แต่พ่อเป็นห่วงปู่ที่จะต้องอยู่คนเดียว เลยอาสาอยู่เป็นเพื่อน แต่ปู่บอกให้พวกเรากลับกันได้แล้ว และถ้ามีอะไรก็จะส่งข่าวให้รู้ จนเวลาผ่านไปและผมเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย ก็ได้รู้ข่าวว่าปู่ไม่สบายมาก พวกเราเลยเดินทางไปเยี่ยม พอไปเห็นสภาพของปู่ พวกเราก็ตกใจกันมากครับ เพราะปู่ดูผอมแห้งหมดเรี่ยวหมดแรง เราได้รู้ว่าผีร้ายตัวนั้นมันเล่นงานปู่ เพราะมันไม่อยากอยู่กับปู่แล้ว แต่มันอยากจะมาอยู่กับพ่อของผม แต่ปู่ไม่ยอม มันเลยกัดกินภายในของปู่ ทั้งที่ปู่ก็เลี้ยงดูมันเหมือนเดิม พ่อถามปู่ว่าได้เวลาหรือยัง ซึ่งผมก็แปลกใจในคำถามนั้น ส่วนปู่ก็บอกว่าใกล้แล้ว วันนั้นปู่ได้พูดคุยกับพ่ออยู่ในห้อง โดยที่ผมกับแม่ไม่รู้ ว่าพ่อกับปู่พูดคุยอะไรกัน สักพักพ่อก็เดินออกมาและพาเรากลับกรุงเทพทันที ผมทำท่าอยากจะถามพ่อแต่แม่ก็ได้ห้ามไว้ครับ อีก2 อาทิตย์ต่อมา พ่อได้ตัดสินใจบวชที่วัดแห่งหนึ่งและพักอยู่ที่วัดแห่งนั้น แม่บอกผมว่าพ่อทำตามที่ปู่บอกให้ทำ เพราะถ้าไม่อย่างนั้น ทั้งพ่อและผมก็จะมีอันเป็นไปจากวิญญาณผีร้ายตัวนั้น ผมถามแม่ว่าพ่อจะบวชนานไหม แม่บอกว่าไม่มีกำหนด รอให้ปู่ส่งข่าวมาก่อน จนผ่านไป2 ปีที่พ่อห่มผ้าเหลือง ก็มีพระรูปหนึ่งมาหาผมกับแม่ที่บ้าน และบอกว่าพ่อได้เดินทางไปหาปู่ อีกหลายวันถึงจะกลับมา พระรูปนั้นได้กำชับให้แม่กับผมอยู่ในศีลในธรรม และหมั่นทำบุญสุนทานรวมทั้งสวดมนต์ในทุกๆคืนด้วย พอผ่านไป1 อาทิตย์ พ่อก็กลับมาที่บ้านครับ และสึกจากพระ อยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาวเรียบร้อยแล้ว พ่อบอกว่าได้กลับไปทำศพให้ปู่ และเล่าเรื่องราวให้ผมกับแม่ฟัง พ่อเล่าว่าคืนนั้นที่เราไปเยี่ยมปู่กัน ปู่บอกว่าจะทนให้ได้อีก2 ปี และให้พ่อกลับมาบวชเพื่อเป็นบุญกุศลต่ออายุให้กับปู่ และปกป้องตัวเองรวมทั้งปกป้องผมกับแม่ด้วย พ่อบอกว่าปู่ได้ตรวจดูดวงชะตาของตัวเองและรู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ พร้อมๆกับที่วิญญาณผีร้ายก็จะอ่อนแอลง พอถึงเวลาปู่ได้เรียกให้วิญญาณนั้นเข้าตัวเอง โดยคาถานี้ได้มาจากทวด ก่อนที่ทวดจะตายไปและได้ให้คาถานี้ไว้ ซึ่งปู่จะมีดวงชีวิตที่แข็งกว่าทวด ทวดที่มีคาถานี้แต่ก็ทำอะไรวิญญาณผีตัวนี้ไม่ได้เพราะดวงจิตอ่อนแอกว่าผีที่เลี้ยงไว้ แต่ปู่สามารถจัดการกับมันได้ ขอเพียงแค่ให้อยู่ในวันเวลาและตามฤกษ์ยามที่พอดิบพอดี สุดท้ายปู่ก็จัดการกับมันได้ครับ แม้ปู่จะต้องเจ็บปวดมากก็ตาม เมื่อพ่อรู้ข่าวเลยเดินทางไปและทำตามที่ปู่เคยสั่งเสียไว้ คือได้ทำพิธีมัดตราสังให้ปู่เอง โดยเป็นการมัดตราสังที่แปลกประหลาด เพราะไม่ได้มัดแค่มือที่พนมอยู่อย่างเดียว แต่มัดด้ายสายสิญจน์ที่ปู่ลงอาคมไว้ทั้งตัวของปู่เลย แล้วนำร่างของปู่ไปเผาตามวันและเวลาที่ปู่บอกครับ ในวันที่เผาร่างของปู่ มีเพียงพ่อที่ยังเป็นพระอยู่และสัปเหร่อของวัด ยืนมองไฟที่ลุกโหมโลงศพ พ่อบอกว่าร่างของปู่ไม่ยอมไหม้เพราะผีตัวนั้นพยายามดิ้นรนให้อยู่รอด พ่อกับสัปเหร่อได้ยินเสียงร้องอย่างโหยหวนเมื่อร่างของปู่เริ่มไหม้เกรียม พ่อเชื่อว่านั่นคือเสียงของวิญญาณผีตัวนั้น ที่วิญญาณกำลังมอดไหม้ไปพร้อมกับร่างของปู่ เมื่อทำพิธีทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อก็สึกตามวันเวลาที่ปู่ได้บอกไว้ และกลับมาบ้าน พ่อบอกกับผมและแม่ ว่าต่อไปนี้จะไม่มีสิ่งลี้ลับหรือวิญญาณผีของตระกูลมาวุ่นวายอีกเพราะมันจบลงไปพร้อมกับปู่แล้ว อีก1 เดือนต่อมา พ่อได้ชวนผมกลับไปที่บ้านของปู่ พ่อได้จ้างคนมารื้อบ้านออกและนำทุกอย่างออกไปเผาจนหมด พ่อได้มอบที่ดินตรงนั้นให้กับทางวัดของหมู่บ้าน และพวกเราก็ไม่เคยไปที่บ้านเกิดของพ่ออีกเลย เราสามคนก็ไม่เคยพบเจออะไรที่แปลกประหลาดอีก ผมในวันนี้ อายุก็เข้าสู่วัยกลางคน มีครอบครัวและมีลูกชาย2 คน ผมได้แยกตัวออกมาสร้างครอบครัวของตัวเอง แต่ผมก็ไม่เคยลืมเรื่องราวนี้ และไม่เคยเล่าให้ลูกๆกับภรรยาฟัง ผมคิดว่าถ้าเล่าเรื่องนี้ให้พวกเขาฟัง พวกเขาคงจะคิดว่าผมแต่งเรื่องขึ้นมาอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องที่ดูไม่น่าจะเป็นไปได้ ส่วนพ่อกับแม่ของผมก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ และอยู่กันอย่างสุขสบายตามประสาคนแก่ โดยเฉพาะแม่ของผมนั้น แกมีความสุขอย่างที่สุด ที่ผมไม่ต้องมาเผชิญกับเรื่องลึกลับน่ากลัวเหมือนกับที่พ่อของผมเคยเจอมาครับ